กลีบกุหลาบโปรยปลาย แต่งหล่อเสริมสวยด้วย skin Crystal Rose เป็นเจ้าของ skin สุดอลังการนี้ได้ที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% ฮะ เราอัพคิวมาฟาร์ม นี่คอกัน โอ้โห สวยจังอ่ะโอ้ยโคตรสวย สวยมาก อลังการมาก โอ้แล้วผม โอ้ย แล้วผมเล่นเป็น support เนี่ยโอ้ย <laughs> เฮ้ย เพื่อนไม่ฟ้าโมโอ้โห โอ้โห จะผ่านไปแต่ละเวล <laughs> เฮ้ย ชีวิตน่าสงสารจังเลยพวกเรา อุ้ยมาแล้ว อุ้ยอุ้ยผมจะฆ่ามัน ตายดิ เอ้
First blood.
ยไงอ่ะ
You have slain an enemy.
เขามันดีมัน ดี เป็นดาราสาวท่านหนึ่ง
Enemy slain.
มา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  ห้ามกลับห้ามกลับ อุ้ยระวังระวัง แป๊บนึง มันมาแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห
Ally slain.
skill ผม cooldown เฮ้ย แอก
Double kill. You have been
เมื่อก่อนนะ รู้สึกว่า Seraphine จะ damage แรงกว่านี้ ตอนนี้ damage มันแบบเบาๆอ่ะ
Enemy slain.
อุ้ยใคร ไอทิทาน่า แต่ซีซีดีมาก ระวัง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 แบบหนึ่งนะครับ โอ้โอ้โอ้ยอ่ะ เฮ้ยฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามัน มันจะลอยอะไรนักหนาอุ้ยฆ่ามัน
Enemy missing.
เอามันเลย เอามันดิ โอ้เพื่อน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  มาแล้ว
Killing spree.
แรงมาก แรงโพด
Shut down.
แรงโพดข้างหลังอะ
Ally slain.
โอ้
Enemy slain.
โอ้ย โอ้
Enemy double kill. Double kill.
สวยมากเพื่อนนายเซอร์
Rampage.
โอ้ยช่วยด้วย ป้อมอยู่ได้ไหมนะครับ อุ้ยไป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  บึ้ม
You have slain an enemy.
สวยมากเลย
First turn.
โอ้ยหิวมากหิวโซ หิวโซ ฆ่ามัน
You have slain an enemy.
ฆ่ามั
Ally slain.
น
Shut down.
โอเคไม่ต้องแล้วมั้ง
Enemy turret destroyed.
เยี่ยมครับเยี่ยม ให้มันมาให้มันมา มาดิ อู้เสียดายเพื่อน
Enemy slain.
โอ้ไม
Ally slain.
่
Ally.
โอ้โห อุ้ย
Enemy slain.
<laughs> สะดุ้งโหยง วัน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 ไลหัวหน้ามาทำไม เฮ้ยเอามัน สวย
Enemy slain.
นี่เอาแล้วอู้ที่ทาน่าเนี่ยที่ทาน่าเอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย มองไฟ โอ้ยระวังโอ้โหแรงจัดแรงจัด
Enemy slain. Shut down.
เฮ้ย
Ally slain.
ระเบิดไปต่อหน้าต่อตาเลย แย่แล้วความหวังของทีมมันต้องซีซีให้ได้อะซีซีให้โดนอะไม่งั้นตาย ครับฮันแน่มันรู้มันรู้
Ally slain.
โอ้ย โอ้ย ว้ายเพื่อนเพื่อนอย่ามา
Ally slain.
ลากกุย
Enemy double kill.
โอ้ไอ พีทแรงจัด
Enemy killing spree.
หยุดก่อนได้ไหม
Ally slain.
โอ้
Enemy double kill.
เอามัน
Ally slain.
เอากำ โอ้โห
Enemy triple kill.
โอ้โห มันฟาดฟาดไม่ยั้งหยุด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 
Turret lost.
โอ้ยบ้านเราบ้านเรา
Enemy killing spree. Enemy slain. Shut down.
ตายตายตาย โอ
You have slain an enemy.
้
You have been.
มาดิมามามา
Attack the Elder Dragon.
เอ้าอุ้ย
Ally slain.
ขามัน
Killing spree.
ไหวไหมมองไฟละลายไปแล้วเมื่อกี้
Enemy slain.
หายไปเลย
Double kill. On my way.
ระวัง ด้วยนะ โอ้โหเพื่อน
Your team has slain the Elder Dragon.
<laughs> น่ากลัวจัด
Engage.
ไปดูก่อนมีเปล่า มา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  เฮ้ย เอาไอ้คิวเนี่ย
Unstoppable.
วู้
You have been slain.
หายไปเลยทำไมมันแรงจัง
Turret lost.
อู้ดูมันฟาดดูมันฟาด
Enemy double kill.
นี่ไปโอ้ย3
Enemy slain.
ที 2 ที แรง มาก
Turret lost.
มันจะแหก
Enemy triple kill.
มันจะระเบิดอีกนิดเดียว อีกโอ้โห
Enemy killing spree. Killing spree.
313 ครับโอ้ยังยื้อได้อยู่นะตอนนี้
Shut down. The
เฮ้ยเราเอามันดิ เอามันเลย โอ้ my god แหกแล้ว โอ
enemy rampage.
้ แรงพูด
Enemy double kill.
คือถ้าซี ซีไม่โดนเท่ากับตาย
Enemy is unstoppable.
อุ้ยไอ้นี่ก็แรงไอ้นี่ก็ไม่เบาโอ้ย
Ally slain. Shut down.
รีก่อนรีก่อนรีแล้วก็ไปชนเลยอุ้ยอุ้ยมาแล้วไม่ทันนะครับ เกิดขึ้นไวมากเลยเกมนี้GGWP ค่ะโอ้ตื่นเต้นน่ะ